ออกก็สิดีอยู่เด้
เป็นยังไงก็ไปนอนหน้าฝันบ่ไอ้เขียว
โอ้ยนอนหน้านี่ฝันดีอยู่เด้เมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังใดเอ่ย
ฝันว่าคนหลายหลายเขาเจ้าไปอัน ไปทางหน้าแม่ยายเน่าเฮียแม่ยายหลักอะซื้อเพิ่นเฮียแม่ยายหลักเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาประกาศเลขใส่ไม้ไว้เด้คนไปอันคนหลายหลายดำเสือกเสือกอยู่เข้าไปคนเป็นหมู่เป็นหมู่ไปได้เนี่ย
ค่ะ
ไปแล้วเขาไปฮอดแล้วเขาไปฮอดพอดีเขาเจ้าประกาศเศร้าพอดี
อืม
ประกาศหวยเลขรางวัลไหม
ประกาศเลขรางวัล
แม่น
ใส่หอกระจายข่าวเลยบ่
ใส่บอประกาศใส่ไม้แต่ว่าคนนั้นไปยืนรอฟังกันเต็มลำคือลูกเข้าไปนั่นมองที่ช้อนเขาก็บ่มี
ครับ
ค่ะ
พอดีเข้าไปพอดีเขาเจ้าเราประกาศเศร้าพอดีได้ยินพอดีเลย
ค่ะ
อันเลขสามตัว ผู้ชายได้ประกาศใส่ไม้
ค่ะ
ว่าอันเลขรางวัล เลขรางวัลที่ออกว่าซั่นว่าแต่ว่าข้อยจำได้ตั้งแต่อัน098
098
ข้างล่าง14ว่าซั่นมันสิออกบ่จังว่า
ครับ
เอาตก
บัดที่นี่คน
แต่ว่าไอ้เขียวได้ยิน14ได้แม่นบ่
ได้ยิน แล้วบัดนี้คนก็เฮจนแตกสวดสวด
ครับ
098
แม่น
ข้างล่าง14
เออบัดที่ดีว่าเลขรางวัลออกแล้ว คนแตกจนสิขึ้นเมื่อไหม
อืม
แต่ว่ารางวัลใกล้เคียงกันกำลังสิประกาศ แต่ว่าข่อยบ่ทันละไปยินว่ารางวัลของยินแต่พ่อแย่ว่ารางวัลใกล้เคียงแต่ว่าทันละเว้าอยู่ว่ารางวัลใกล้เคียง
ค่ะ อืม
คนน่ะแตกหนีหมดเลยบัดทีนี้พอตะเลขออกแล้วอยู่หน้าแม่ใหญ่หลักข่อยฝันเมื่อคืน
อืม
โอ้แสดงว่าเพิ่นบอก3ตัวบน2ตัวล่างตัวนี้
เออแต่ว่าเพราะว่ามันสิเป็นไงจังว่า มันสิออกบ่ล่ะ
สามโตเลยเนาะไอ้เขียวเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเพิ่นฝันถือว่าฝันดี
เอ้า 098 098แต่ว่าผู้ชายนั่น ผู้ชายเป็นผู้ดำๆเสียก็คือบ่ใส่ผู้ประกาศใส่ไม้ก็ได้
ผู้ชายสมัยเก่าหรือสมัยใหม่
ครับเห็นโตเลยแม่นบ่
เออก็เห็นอยู่แนมไปเห็นเพิ่นแต่ว่าคนไปหุ่มหลายหลายไป
<laughs> หลาย
ค่ะ
รอฟังเขาว่าไปรอรุ่นเขาว่าไปรอรุ่นสลากเขาว่าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ไปที่ดีแต่ว่าพ่อใหญ่ประกาศใส่ไม้เสียบ่ใส่ดิ เสียก็บ่นุ่ง
อื ม
เอาคนคือหยังก็ยังบ่ใส่เสียว่าซั่น
ค่ะ
ข่อยคิดในใจเขาดอกว่า พอดีข่อยเมื่อพอดีตีสี่ตีสี่กับตีห้าลุงหนึ่งเขาพอดีว่าโอ้ยนอนฝันเลขๆตัวนี้ว่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจำได้อยู่เนาะไอ้เขียวเนาะ
เด็ก จำได้ตัวหันประกาศคักปานนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าอันคนเว้าฮอดเด้ว่ารางวัลใกล้เคียง
จักมือแล้วก็อันนี้
ฮะ
มือใดนี่
เมื่อคืนนี่ก็ยังมาฝันเมื่อคืนนี่ไปนอนหน้าเมื่อคืน
สดๆเลยแม่นบ่
สดๆเลย
ค่ะ
แต่ว่าขอว่าสาธุเด้อมันอย่ามาต้มมาตัวลูก
หากก่อนผันเป็นผู้หญิงเนาะ
เอออันนี้เสียกับบ่นุ่ง
คนสมัยเก่า
จากแต่ว่าอยู่เฮียนมีหลักคนทางออกไปหน้ามีเน่าคนเด้เขาเจ้าไปประกาศอยู่คน ตอนเข้าไปนั่นคนหลายหลายรอฟังรอรุ่นหวยน่ะ
ค่ะเขารอลุ้นหวย
คนล้างถ้วยล้างจานก็มีจะมันกินอีหยังเต็มอยู่ตอนกำลังสิไปฮอดนะ
คือจังเอาบุญนี่บ่ครับ
ตอนไปนี้บ่ทันได้ประกาศ
คือยังเอาบุญดิ บ่ข่อยไปฮอดพอดีประกาศแล้วข่อยก็ยืนฟังอยู่บ่ดีพอแต่ประกาศแล้วคนมันแตกออกหนีหมดเลยแต่ว่าละว่าเหลือแต่รางวัลใกล้เคียง
พ่อไปฮอดจังประกาศ ค่ะ
ระหว่างสี่พ่อแย่นั่น
ว่า
รางวัลที่หนึ่งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ว่ารางวัลที่หนึ่งดอกแต่ว่าเลขหวยที่ว่า
ค่ะ
เฮ็ดแต่ว่าประกาศเลยล่ะ098ใส่ไมค์คักๆได้ยินกับหูเลยดอก
ค่ะ
แต่ว่า
098
แม่นเลขสามตัว แล้วก็ว่า 14ข้างล่างว่าจังซี่ล่ะ
เลขสามตัว บอกเลยบอกว่าลาง
เออแม่นบัดที่นี่เขาเจ้าก็แตกออกมีหมดเลย
พอได้ยินสามตัวกับสองตัวนี้พากันหนีเลยบัดนี้
แตกนี้เบิดข่อยก็ได้ว่าโอ้ยข่อยสิรอลุ้นรางวัลใกล้เคียงดอกเราก็มีแต่ว่ารอลุ้นรอลุ้นรางวัลใกล้เคียงมีแต่ว่าแค่นี้แหละรางวัลน่ะมันออกไปแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ แล้วที่เพิ่นมาบอกนี่มันรางวัลหยังบัดนี้เฮาว่า
แต่ว่าหกตัวข่อยจำบ่ได้ รางวัลที่หนึ่งตัวหกตัวข่อยจำบ่ได้เนาะเพิ่นประกาศไปละ
เอาติ
ประกาศฮอดหกตัวพุ่นแล้ว
ประกาศหกตัวพร้อม
เออแต่ว่าข่อยจำได้ข่อย
จำได้สามตัวท้าย
จำได้แต่สามตัวไทยเพราะว่ามัน0999 098นี่ล่ะคือเลขสามตัวคันจำบ่ผิดคันพ่อล่างๆว่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ข่อยเคยฝันหกตัวอยู่ได้เกือบถูกเบิด
ครับ
ค่ะ
หลายปีแล้วหรอวะ
มันจำหกตัวบ่ได้เนาะจำได้แต่สามตัวท้ายกับสองตัวล่าง
อืม จำได้แต่สามตัวท้ายซื่อกับสองตัวล่าง
สองตัวล่าง14เนาะ
แต่ ว่าคนไปรอเบิ่งนั่นบ่รอฟังแต่ว่าเป็นดำกึกซึกเป็นกำกึกซึกไปได้เป็นคือยังว่ามันคนเนี่ยเป็นจังได๋บ่
คนที่ไปล่อเบิ่งนี่ บ่คือคนบ้านเฮาบ่คือจั่งใด
บ่เสียก็บ่นุ่ง
คนสมัยเก่าบ่เจ้าว่า
แต่ว่าผู้ประกาศใส่ไมค์ก็ยังคุยใหญ่ๆอ้วนเสียก็ยังบ่นุ่งเนาะใส่สูงอันก็ยังสูงหัวโหดนี่แหม
เว้าอย่าคือคนสมัยเก่า
เออแต่ว่าคุณไปประกาศอยู่ทางออกหน้าแม่ยายเนาเฮียนแม่ยายลักพุ่น
แม่นบ่เอ่ย ค่ะ
ในความฝันน่ะ
ฟังตรงข้ามนะบ่
อยู่ซื่อน่ะเฮียนยายลัง
ฮะ
อยู่ซื่อน่ะเฮียนยายลังเฮียนแม่ยายลัก
โอ้
ไปประกาศอยู่พุ่นล่ะทางออกไปหน้าเพิ่นแหม
ค่ะ
หน้าแม่ยายลักออกเฮียนแม่ยายลักเฮียนเพิ่นอยู่หน้าเฮียนยายลัง
เดี๋ยวงวดนี้จะฝันจักเทื่อแล้ว
กำลังสิฝันนี่ล่ะ
เทื่อแรกเนาะ
แม่น
งวดนี้เนาะ
ก็ล่ะกำลังสิฝัน
ปกติก็เคี้ยวกันได้
เพิ่งฝันเมื่อคืนเนาะเอ้ยเขียว
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะบางทีนี่พ่อใหญ่นั่นก็ได้ว่ามาเอิ้นว่าอัน
ครับ
พยายามมันเพิ่นมาหาพระยายตรงว่าอันได้หนูบ่ได้เสด็จขึ้นก็ได้นอนคิดอยู่ผู้ฝันได้เลขว่านี่เพิ่นละถามเขาว่าเจ้าได้เลขตัวใดบ่นี่แม่
ค่ะ บัดนี้
ผู้ได้โต่งมาฝัน
เลข
บ่
ถาม
ตัวนี้มัน
ซุ่มเขาเจ้ามาอันใส่หนูนั่นแหมเขาเจ้า
อ๋อ อ๋อครับครับ
ค่ะ
แว่มาอันเล่นเขาเจ้าได้ว่าอัน
อ๋อเพิ่นได้มาถาม
เจ้าได้เลขตัวใดแม่ติ๊กว่าซั่น โอ้ยข้อยกำลังนั่งคิดอยู่ล่ะว่าข้อยฝันได้เลขว่าซั่นแต่เก่าเจ้าได้เลขว่าซั่นเพิ่นว่าหวยมาถามตรงพอดีแต่ตี้
ค่ะ บัดนี้เลขที่เจ้าฝันนี่มันมีตรงกันกับเลขศูนย์บ่ค่ะเอ่ย
บ่ตรงกันก็เลขสูตรแต่ว่าเลขสูตรเขามักเลข4
ค่ะ
อ๋อไอ้เขียวฟันธงสี่ดิ
เออแต่ว่าอันใจก็สิซื้อ1441 2442 43 34สิซื้อเลขติด4คืองวดว่าหั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
กับเลขเก้าข้างล่างนะ เลขเก้ามีเก้า
อืม
เก้ากับ4ล่ะ
อืม
ต้องซื้อเลขติดเก้าติด4ไว้
งวดนี้คือต้องติดเก่ากับซีไว้
แม่น
ค่ะ
ติดเก้ากับติด4ไว้
ถ้าผู้ใดอยากโชคดีเออเขียวว่าลองติดเก่ากับซีไว้ เนาะ
ความฝันก็ยังได้14เนาะไอ้เขียวเนาะ
แม่นแต่ว่าฝันว่าฝันคักฝัน
แต่ว่าตรงกันกับของลุงใบเนาะลุงใบกะ14เนาะบางหันเนาะเอ้ยเนาะ
แต่ว่าที่แรกข้อยก็คิดอยู่โอ้ยอย่ามาต้มมาตัวลูกหลานเด้อสดอกเงินก็สิอั่น ที่มาซื้อแตะเลขอยู่นี่มันก็บ่ได้เด้ข้อยนอนคิดอยู่คราวหนึ่งพระเยนั่นมามื้อเช้านี่
ค่ะ
เพิ่นมาเอิ้น
ว่า
เพิ่นมายามหลวง
ค่ะ
บ่ได้ว่าพระเยอั่นบ่อยู่เพิ่นเราไปยามบ่วงบ้านมาอยู่ ได้เลขตัวใดล่ะบัดนี้แม่ผู้หนึงกำลังนอนคิดเลขตีห้าเนาะ
โอ้เพิ่นมาถามตอนตี 5เลย
เพิ่นมาเอิ้นพอดีเขาจะพยายามบ่วง
อันอยู่จอมปลวกเพิ่นมาหาบ่
จักจังหวะงวดมาหันงวดมาหัน
ง วดวังหันเพิ่นมาบอกอยู่ 280นั่น
งวดมาหันเขา แต่ว่างวดนี้จังว่าอันคิดอยู่เบิดมื้อโอ้เพิ่นมาตุ่มมาตัวอยู่บ่
อย่าเว้าคอยเลยเด้อบ่ได้ยินบ่มีไมค์พี่น้อง
พุ่นไม่เจ้าอยู่พุ่น
พี่น้องสิฮะ
ลุงกึกเอามาให้ข่อย
นั่นคอยว่าอยู่เขาก็สิลืมอยู่แถวนี้นะ
เดี๋ยวข่อยไปเอามาให้เห็นแต่ข่อยได้เอาไปหนีบไว้
<laughs> เห็นอยู่บ่ เออ พี่น้องข่อยก็ว่าข่อยลืมไมค์อยู่ไสเนาะข่อยขึ้นพ่อแล้วบัดนี้
แต่ว่าโอ้ยอย่างนั้นนั่นแต่ว่าข่อยจมอยู่ได้มื้อนี้ข่อยคิดโอ้จักสิซื้อบ่ซื้อละเลขงวดนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
คันบ่ซื้อก็คือยังฝันเนาะบัดที
อืม
ก็ได้ฝันอยู่นะ
ตอนเพิ่นบอกคักเนาะไอ้เขียวเนาะ
โอ้ยฝันว่าเขาจะประกาศใส่ไม้พุ่นเด้มาที่นี่อันพ่อเสี่ยวมันมาเอิ้นพอดีมื้อเช้าเนี่ยมันมาถามว่าอัน
ได้บอกกลับไปบ่ล่ะ
บ่ได้โอ้ยข้อยกำลังคิดเรื่องเลขพอดีมันเพราะว่า
บ่ได้บอกเราเลยบ่
บ่ได้บอกเราถามว่าได้เลขตัวใดแม่ติ๊กว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ข้อยก็ได้ว่าข้อยกำลังคิดอยู่นี่ล่ะเพราะว่าจังได้มาถามเลขแต่เช้าแท้เพราะว่า
อืม
เพิ่นเคยเห็นข้อยนอนนาข้อยฝันได้เลขเพิ่นเลยมาถามข้อ้ย
โอ
เพิ่นเคยว่าเจ้าฝันแล้วได้ตัวเลขแล้วก็ถือพร้อม
ถือพร้อม
สามตัวเจ้าก็เคยถือได้เนาะอันหน้าที่เจ้านอนอยู่เนาะเอ้ย ค่ะ
คือ
เดี๋ยวจังไดถ้าติดตามอันตัวเลขอันวันพระอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าบาง
ข้อยนอนนา
ไอ้เขียวจะไปนอนอีกกี่บ่เนาะ
เทื่อ
ข้อยก็ไปอยู่ข้อยก็มื้ออื่นว่าสิไป
บ่ครับ
เทื่อเจ้ามีความฝันเทื่อเพิ่นมาหาอีกสินะ
โอ้ยข้างเทียมาย้ำตัวเลขให้มางวดว่าหั่นเนาะ
ฮะ
ครับ
ค่ะเอามาย้ำตัวเลขด้วยเนาะงวดวังหัน
แต่ว่าอัน โอ้ข้อยบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อบ่โดนแล้วเด้ฝันว่าประกาศใส่ไมค์นี่มันบ่ค่อยมีเด้คันบ่อีหลีอีหลอเนาะ
คือฝันดีแท้คือฝันคักแท้
แต่ว่าข้อยก็ฟังฝันคักอยู่เด้
ลุงใบอยู่พี่ค่ะ
098
ค่ะเพิ่นย่างไปทางพุ่นไหม ค่ะ
09ยังวะครับ098ป่ะ
เลขรางวัลแต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นประกาศว่าเลขรางวัล098
098นะครับเนาะ
ก็ที่นี่คนก็ตบมือแต่คนบ่เดียว คนมันฮ้องแฮงแฮงแล้วก็กำลังสิ
ครับ
ค่ะ
แยกย้ายกัน แล้วก็บอกว่าข้างล่างน่ะ14 พอแต่ว่า14แล้วนี่
ครับ
เดี๋ยวรอรางวัลใกล้เคียงว่าซั่นเพิ่นว่าถ้ารางวัลใกล้เคียงก่อนคนบ่ถาฟังบัดคนบ่แตกหนีเบิด
ค่ะ ค่ะ
ครับแสดงว่าบ่เอาไก่เคียงเอารางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อยก็ยืนหาฟังอยู่รางวัลใกล้เคียง
อืม
ข้อยก็มีแต่ผู้หญิงก็รอลุ้นแต่ว่าคนคือแตกหนี
แต่ก็บ่ได้ยินแม่นบ่ อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมันแกล้งพอดีแต่ก่อนสิว่าจังซี่
อืม ค่ะ
โอ้ข้อยได้ว่าเจ้าของฝันได้เลข
แสดงว่าเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งอย่างเดียวกับเลขท้ายสองโตว
บัดนี้ขอถามแหน่อันเลขที่งวดนี้นั่นถ้าแม่นว่าเจ้ามักตัวใดเอ่ย
ข้อยบ่ข้อยก็มักเลข4แล้วข้อยมักเลขติด4ซื้อเลขมี
อันในสูตรเจ้าก็เด่นซีนบ่
4 แม่นเด่น4
ในความฝันนี่เจ้าก็มั
มัก14แล้วบัดทีนี้
ก 14
14มาแล้วนะ
14 43ก็ซื้อ
สองตัวล่างเพิ่นยังว่านี่
งวดนี้ได้จับตัวใดไว้แล้วบ่เอ่ย
บ่ทันได้จับตัวใด
ได้ดึงไว้แล้วบ่
แต่ว่าบ่ทันได้ดึง
สิซักไว้ตัวใดมารัฐบาลเฮา
บ่ ทันได้เห็นขายลอตเตอรี่อยู่งวดนี้ <laughs> แต่อยู่แต่หน้า
แต่ว่าที่มักที่สุดคือ
มักเลขมี4ก็ยังว่าสิซื้อเลข 14นี่ล่ะ
เอาพี่น้อง แต่ว่างวดที่แล้ว
ครับ
กับ
เขียวฟันธงคักเด้เลข8
เลข8 เลขงวดนี้เลขมี4เลขคันสิว่า098มันก็สิบ่มาทั้ง0ทั้ง8ทั้ง9
เนาะเอ่ยเนาะ
ครับ
ก็บ่แน่เนาะเอ้ยเนาะ
มาทั้งสามตัวเนาะไอ้เขียวเนาะคนบอกคักปานนี้วะ
ว้าย แต่ว่าเลขข่อยหันค้างเที่ยมันสิขึ้นสิลงเด้อเห็นบ่94
ส่วนมากอะคันเฮาอัน
เขาต้องซื้อ 97ติดนำบ่ฮึเพราะว่างวดนั้นมาผีมาบอกเลขข้างล่าง 94เนาะมันออก95เนาะ
เฮาต้องกันไว้แมันบ่เอ่ย
ครับ
ต้องกันไว้เนาะขึ้นแต้มลงแต้มบ่
ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วเนาะ
ค่ะท่านผู้ชม
ถ้ามันออก097เสียจังได๋098เนาะ
นี่ต้อง
ศูนย์
เพราะ
พิจารณาเลย
กับแปด
ว่างวดนั้น
ลดแต้มหนึ่ง
บ่งวดนั้นงวดว่าหันมันก็มา81ก็เป็น82บ่ตัวเด่นมาที่นี่
ครับ
ค่ะ
ผีมาบอกตอนว่า94ล่างมันออก95ล่างเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่ของข่อยมันอยากขึ้นแต้มลงแต้มอยู่เด้
ค่ะ
กันไว้หน่อยเขียวเนาะ
แต่ว่า
098 097นี่บ่
ซื้อกันไว้จะว่าบ่
ครับ
แต่ว่าข้อยไปขอเพิ่นไว้อยู่เด้ให้ผู้ขา
ขึ้นแต้มลงแต้ม ฮะ
ขอไปวางไหนเขียว
ได้โชคผู้ขึ้นขอสวดมนต์ขอโชคขอลาภนำเพิ่นเนาะเจ้าที่เจ้าทางเขาก็บอก
ขอน้ำเจ้าที่เฮาน่ะบ่
บ่ไปหมดแล้วมาคืนนี่
มื้อนี้ไปนอนคือเก่าบ่
มื้อนี้บ่ไปมื้อนี้สิไป เดี๋ยวสิปลูกบักถั่วอยู่มื้ออื่น
ค่ะ บักทั่วเจ้างามๆเนาะ
รู้ตัว
มื้อควรเป็นแนวทางเพราะว่า
เราสู่กันฟังเพื่อโชคดี
เว้าสู่กันฟังซื่อๆเพราะเฮาโชคดีมีโชคลาภไปสิฮอดปีใหม่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าข้อยก็สิซื้อ098อยู่แล้วหม้องพ่อใหญ่เพิ่นบอกข้อยนี่แหล้วเนาะ
เพิ่นบอกคักปานนี้เนาะก็เลยเสี่ยงโชคไว้เนาะไอ้เขียวเนาะ
ทางบุญอันเลขรางวัลว่าซั่นว่าบ่ได้ว่ารางวัลที่หนึ่งเด้ในความฝันนั่นบ่ได้ว่าเลขรางวัลที่หนึ่งเด้
เพื่อได้ฉลองปีใหม่
เลขรางวัลว่าซั่นว่า
เลขรางวัล
แล้วว่าถึงยินแต่ว่าเลขรางวัล098คนบ่ตบมือแตกจน ห้วยยังภาพมันติดแต่ติดอันแตกเขาอยู่เด้อยู่นี่
ในความฝันน่ะ
ครับ
ในความฝันติดฮอดอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แตกแล้วก็ตบมือละห้องรอแต่รางวัลใกล้เคียงแต่ว่าบ่ประกาศได้เที่ยรางวัลใกล้เคียงนั่น
ค่ะ
เลขท้ายสองตัวเลยเพิ่นประกาศมาต่อเนื่องบอก
พอแต่ว่าประกาศเลขท้ายสองตัวคนตบมือแตกจนสิล่างสวยล่างซ้ำแตกหนีหมดเลยแหม
บ่
ไปหนึ่งซี่กับไปเลยบอกครับ
แยกย้ายกันไปเบิ ดคนหลายคักหลายเนี่ยอีหลีมารอฟังนั่นเพื่อความมันข่อยฝันนั่น
ค่ะ
วันนี้ข่อยกำลังสิเข้าไปมันเข้าไปบ่ได้คนมันไกลมันหลายมันเป็นศาลาเนาะ
ค่ะ
มันสิเข้าไปก็เข้าไปบ่ได้คนมันหลายแฮงข่อยก็ได้ยืนฟัง
ครับ
พอแต่เข้าไปฮอดนั่น ประกาศเพิ่นว่าเศร้าพอดีเด่นรอแต่รางวัลใกล้เคียงว่าซั่นว่าพอแต่เจ้าของก็จบไปเลย
กระจบไปเลยมันมาแตกไปเลยไอ้เขียวเพิ่นก็ได้ไปนอนหน้าเนาะครับเนาะ
พ่อใหญ่นี่ก็มาร่วม
น่าจะเป็นพี่ไฮพี่หน้ามาเข้าฝันนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลข 098 นะครับ 098 และ 14 นะครับ 098 และ 14 นี่ก็เป็นตัวเลขความฝันของไอ้เขียวเด้อครับเด้อ ถ้าท่านผู้ชมตีความฝันของไอ้เขียวแบบใดก็ซอยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนั่นมันเด้อครับเด้อครับเดี๋ยวแอดมินจะย้ำตัวเลขความฝันของไอ้เขียวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ098 และ 14 นะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขความฝันของไอ้เขียวก็ให้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ